สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง ความรักของคนสองแบบที่ต่างกันสุดขั้ว Introvert กับ Extrovert ฟังแค่ชื่อก็คงพอจะรู้แล้วว่า สองคนแบบนี้มีธรรมชาติที่แตกต่างกัน คน Introvert คือคนที่รู้สึกเติมพลังจากการอยู่กับตัวเอง ชอบคิดก่อนพูด ชอบใช้เวลาคุณภาพอยู่เงียบๆ ในขณะที่คน Extrovert มักเป็นคนที่พลังมาเต็มเมื่อได้อยู่กับคนอื่น รักการพูดคุย ชอบสังสรรค์ และพร้อมเปิดโลกเสมอ ความต่างแบบนี้ใช่ว่าจะรักกันไม่ได้นะคะ ในทางตรงกันข้าม หลายคู่ที่ประกอบไปด้วย Introvert คนหนึ่งกับ Extrovert อีกคนหนึ่ง กลับรักกันได้นาน เข้าใจกันได้ลึกซึ้ง เพราะความต่างของเขาและเธอคือความสมดุลที่พอดี ลองนึกภาพตามดูสิคะ Introvert อาจเป็นคนที่ไม่พูดอะไรมาก แต่เวลาเขารักใคร เขารักด้วยความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ จำได้ว่าเราชอบกาแฟไม่ใส่น้ำตาล จำได้ว่าเวลาเหนื่อยเราจะเงียบ และเขาไม่พยายามจะดึงเราให้พูด แต่แค่อยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆ และให้ความสบายใจ ในขณะที่ Extrovert รักด้วยพลังและความเปิดเผย เขาอาจจะชวนคุยทั้งวัน อยากพาเราไปเจอเพื่อน อยากเล่าเรื่องตลก อยากแชร์ความคิดแบบไม่มีการกลั่นกรอง เพราะนั่นคือวิธีที่เขาแสดงออกว่าเขารู้สึกปลอดภัยกับเราแค่ไหน แล้วเมื่อสองแบบนี้มาเจอกันล่ะ Introvert อาจจะรู้สึกว่าเขาเสียงดังไปไหม Extrovert อาจจะคิดว่าทำไมเธอเงียบจัง และบางครั้งความเงียบก็เป็นธรรมชาติของคนหนึ่ง อาจทำให้อีกคนรู้สึกว่าเธอไม่อินกับฉันเลยใช่ไหมเนี่ย แต่แท้จริงแล้วพวกเขาแค่สื่อสารกันคนละภาษา วิธีที่รักกันแบบเข้าใจกัน ในความสัมพันธ์แบบนี้ สิ่งสำคัญคือการยอมรับว่าความต่างไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือโอกาสในการเรียนรู้ Extrovert อาจจะเรียนรู้ว่าบางครั้งความเงียบก็มีค่า ไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างออกมาเพื่อเข้าใจกัน ในขณะเดียวกัน Introvert ก็อาจจะได้เรียนรู้ว่าการเปิดใจพูดออกมาเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะทำให้อีกคนรู้สึกเชื่อมโยงได้มากขึ้น ความรักจึงไม่ใช่เรื่องของใครต้องเปลี่ยนเพื่อใคร แต่คือการเดินเข้าหากันคนละก้าว Introvert อาจจะลองอยู่ในวงเพื่อนเข้ากับเขาบ้าง แม้จะไม่ถนัด แต่เพื่อให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ ส่วน Extrovert อาจจะเรียนรู้การอยู่เงียบๆเป็นเพื่อนข้างๆ ไม่ต้องพูด แต่ให้ใจอยู่ด้วย สุดท้ายความรักที่ต่างกันแบบนี้ สวยงามในแบบของมัน มันคือความรักที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่อยู่ด้วยกันได้ เพราะเรามีใจให้กัน ต่างคนต่างเสริมเติมเต็ม เหมือนคนหนึ่งคือร่มไม้สงบ ส่วนอีกคนหนึ่งคือแสงแดดที่อบอุ่น และเมื่อนำสองอย่างนี้มารวมกัน ต้นไม้แห่งความสัมพันธ์ก็จะเติบโตได้อย่างสมดุลค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ใครที่อยู่ความสัมพันธ์แบบ Introvert กับ Extrovert อย่าลืมว่าคุณไม่ได้แปลกและไม่ได้ผิด คุณแค่ต้องฟังกันให้มากขึ้น เพราะความต่างอาจเป็นของขวัญที่สวยงามที่สุดในความรักของคุณก็ได้ค่ะ
Cariber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ